สบายดีวันเสาร์สบายดีเอฟซี FC มุทุกคนยินดีเข้าสู่ซ่องน้อยบังลองเดี๋ยวนี้หน่อยก็กำมาบ้านเนาะตอนเสาร์เดี๋ยวนี้กับประมาณเจ็ดโมงครึ่งเป็นมงย่างนี่แหละหน่อยกับลานหน่อยกับที่ไปเก็บภาคยืดสวนเฮ็ดสวนผักหอมแล้วก็มีผักกาดแดงแล้วก็จะไปเก็บพอด,ดีว่ามื้อนี้กับเฮ็ดข้าวต้มแล้วก็เฮ็ดที่ค์ของเลยหน่อยในนึนงแล้วก็จะไปเก็บผักหอมแล้วก็ไปเก็บผักกาดมาไป นี่นี่ก็คือทงนะล้านหน่อยสองคนย่ามากยังไรอยู่ไวก่ะอืมได้ข้าตุมมข้าตุมห่อหน่อยคนละอันจัดแกแซบบ่แซบนี่แกอืมไปทั้งนั้นแมนบานเต่าหฮม บ้านของคนเส้นเผาอากานี่ไม่นี้เขาเจ้ากับกินเจียงบนกินเจียงขึ้นกันนี่ก็คือลานไส้ลานไส้ลูกของอาอยู่เฮือนนี่แหละบคือพอคือแม่พนูนันก็เป็นผู้ญิ้ผู้ที่สอง ผู้ดีแมนหกปีเฮียนหองปนงูนึงผู้หญิงหันแมนหาปีแล้วเฮียนอนุบาลอยู่ว้าพ้าหอมส่วนเขาเจ้าเนี่ยผ้หอมเทียมพัวเทียมนี่ใบมันงานสุดเลย เขาเจ้าเฮ็ดปลูกพักกาเดเนี่ยก็เฮ็ดสวนสล,ลีใส,นนส่ัออในสวนของเขาเจ้าของพี่น้องบานเฮ้าสวนเฮ้ายังพ่อเถอะปลูกพักยอดถั่วน้อยนอ่อนว่ากินกับเขาซอยคือแสบสุดเลย เสื้อผ้าหอมของอยู่กล่องบานซื้ออันทงหน้านะตะเวนกำลังออกนี่ของเามันอยู่ใตพุ่นกายเทียงหน้าไปทั้งนั้นโจ้โลอะไรก่ะ เกียรเกียรเล่จโงจงเป็นผู้ยิ่งแต่ว่าอยากเป็นผู้ชายนุ่มเสือก่อนนุ่มเสือผู้ใช้เนี่ยลาหน่อยนะผมกัวยากให้ตัดสันๆคืออายมันว่ะเก็บพักหนี่ เย็นดีบใดายังมาเที่ยวบ้านเท่ากันบ้านมาเที่ยวไหนเดอ้อยินดีตอนค่ะยิน <c oughs> ด,ดียินดีนะบ่คอยห่อนเดินหนีกันย่งางหนาวอยู่นี่อยูน่นี่แม่นเขาใจเฮ็ดสวนพักสวนพักมดเนี่ยเฮ็ดสวนพักหอมหมดทั้งนั้นเด้อทางนี้เด้อไลฟ์บ่เด้อ แมาทางนั้นงามสุดเลยนี่มจองล็อกนั้นทั้งเนะทิง,งก็เป็นแมนสวนยางอยู่เทิงเฮือนลา<ะ>น<ะ>ชื่อแล้วชาวแอลลานซื้อหนังลานชื่อหนังลานซื้อานื่อนองแกลานชื่อ เท่าเออไม่เป็นเท่าเออเอเ่เป็นเท่าเอนเอออยากเอ็นเท่ายันออเนอเอื้อนเ่งยันเเอาเออเออเออเยอเเ นี่นีิมหอดแล้วนี่ก็คือเทียงนะบบาขามขัวในี่มาปันยังไหเน่ดี่กับมหอดูสวนพักของเราแล้ว ดับแล้วที่หน่อยที่บิดเอาเทใบแล้วก็ที่เอาวเฮ้เฮ้ทำยังไ้เก่ง้เ่้ ngài xin lỗi này

ờ, so ai anh kia phát. hạc. sáng đi nga! ờ, nhờ thần giết chài thần ở này á! thần ở này nó! dành! thần đất nào này nó! ạ ghi chạy hù vui. เดี๋ยวนี่ก็เก็บใบพักหัวเทียมแกวคนแต้วแมวแก้วเดนี่วนสวอ,อยู่ตลาดมาปลูกรูดตัวนี้นะเนี่ยกันรัดนุ่งกันรัดมชาตินี่นมันจะเป็นหัวแบบนี้เดี๋ยวนี้มันยังโบกแก่เธอเนี่ยกำลังออกรอดถพอจะพีดแต,ต่บใบมันก็ได้เลยแบบนี้น,นี่ลูกหามันก็ได้ ่ายปู้นยนปู้เนยนะปูอย่าทอนเนะปลุกห้าห้าเกาน,นี่สวนพักกาดของพี่สะพ้ายพี่สะพ้ายนี่เก็บกับว่าเป็นยัง เดี๋ยวอีกเกลี้ยภาคกันนี่ตอนโบนันกับซาลี่นี่ฮ่าถ้าการ์มนเนี่ยนี่งามสุดเลยมังงามมังงามนะยนีมันยังมันจะเอาผู้ชินเนี่ยดิกแดกแดก เดี๋ยวนี้เขาเกลี้ยมพักแล้วนี่พอะพรหมเด็เต็มถุงแล้ววันนี้หนุ่มผักกาดได้พ่อพมปอบพระองคบัวได้นี่อันนี้ก็แมนสวนซาลีของพี่สะไพรภาษาลาวเป็นเอื่อยไผ่เนาะภาษาไทยหรือเออหนูพี่สะไพรนี่ซาลีงามสุดเลยเดี๋ยวนี้เขาเกลียกล่มจิกกับแล้วคลิปนี้กับจบซันนี่อนแล้วก็ฝากเอฟซีมดทุกคน ฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้ให้แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจหน่อยเด้แล้วก็หน่อยขอขอบใจเอฟซมดทุกคนที่เข้ามาชมหน่อยอาขอบใจหลายๆคลิปนี้จบสมิก่อนคลิปหน้ามาชมใหม่เด้อบ๊ายบาย